งามสุดในมอนะครับไม่ คนสวยเยอะแยะ แค่ไม่ได้เอาตัวเองเปรียบเทียบกับใครแค่นั้นแหละ จะกลับไปนอน ใช่ ทำไมบนดอยสุเทพมันเหมือนฝนจะตกเลยวะ โอ้ยผมจะไปโกนละ เมื่อไหร่จะยาวอ่ะ เมื่อก่อนยาวเนี่ยแต่ตัดเหลือแค่นี้ รูปโปรไฟล์คาเฟ่ข่วงสิงใช่ไหมใช่ค่ะโปรไฟล์ ข่วงสิง คือ ผ่านหลายรอบมากแต่ว่าไม่เคยได้ไป แต่ว่า เนี่ยได้ไปล่าสุด แล้วก็น่าจะ ไม่รู้อ่ะก็ดีอยู่นะแต่ก็อาจจะไป ไปอยู่ ไปยืนถ่ายรูปกับปั๊มน้ำมันรั่วเลยอ้าว ก็เป็นเด็กปั๊มแบบสำรองไม่ได้หรอ เขาสร้างมาแบบนี้แล้ว โอ้ยปากแห้ง สวัสดีค่ะทุกคน รอเพื่อนเสร็จเนี่ย นะคะทุกคน เพิ่งไปมาตอนวันอาทิตย์ค่ะ แต่ไม่ได้ถ่ายรูป เพราะว่าไปกับที่บ้าน พี่ไม่ถ่ายรูปให้เลยถึง แบบถ้าจะถ่ายก็ไม่ได้เลยสักรูป ก็เลยไม่ถ่ายตัดปัญหาไม่ถ่ายเลยจบ โซโลสกอป ดีกว่าข้างล่างหนูไม่ค่อยได้ไปอ่ะหนูหนูไปแค่ หนูไปอยู่แค่อีกฝั่งหนึ่ง น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะหนูไปอยู่แค่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ เดินไปซื้อแค่กาแฟแล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วก็กลับ สวัสดีนะคะทุกคน โอ้ยผม ปวดมืออะ เขียนงานเยอะ ส่วนส่วนข้างบนต้องนั่งรถกอล์ฟไปอ๋อไม่ได้ไปอ่ะไปแป๊บๆแล้วก็กลับ คืออยากไปนานมากแต่มันไกลแล้วหนูก็ไม่รู้จะไปกับใครแต่ว่า หนูบอกพี่สาวว่าหนูอยากไปพี่สาวเลยพาไป สวัสดีนะคะทุกคน ไปกับผมครับเดี๋ยวปั่นจักรยานไปรับ หนูสงสารพี่ปั่นไปเองเลยค่ะ <laughs> หนูสงสารพี่ปั่นไปเองเลย น่ารักครับขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามาใหม่ ไม่มีเรียนหรอมีเรียนตอนเช้าค่ะแล้วก็เสร็จแล้ว สวัสดีวันเสาร์ครับสวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ หนูไปเรียนไปแล้วตอนเช้าวิชาเดียว อ้าวทำไมต้องหยอกด้วย น่ารักจังครับหยอกหยอก <laughs> ทำไมต้องหยอกอ่ะ แล้วแดดแบบ นั่งไงดีวะ มาอ่องกรื้ออะไรล่ะ เมื่อวานนี้ไปเจอคนน่ารักมาด้วยครับ ใครอ่ะ วันนี้ยังไม่เจอเลย เจอนี่เหรอ เจอที่ไหนอ่ะ ไปเจอที่ไหนอ่ะ อยากไปที่ไหนล่ะ ไม่รู้ไม่ได้อยากไปอยากนอน แถว วอร์ม อัพไม่ได้ไปนานมากถ้าเจอคงไม่ใช่หนู ในนี้มีใครน่ารักไหมครับ อืม ก็อาจจะมีนะ ทำไมหาไม่เจอเลย